ครับ สบายดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน อยู่กับช่องวันทอง Channel นะพี่น้องเนาะ เบิ่งเลยพี่น้อง FC ช่างขาเป๋ เป๋ได้ฟิลเลย
นี่นะคือระบบเทคนิคของเขาอยู่ตรงนี้ ช่างขาเป๋
อะไรอ่ะ
ช่างขาเป๋ พี่ดูขาไอ้นี่ดิ ขารถเข็นดิ เอียงอย่างกับคนเมาเหล้าเลย
อ๋อ เกิดการรองรับไง
เออ
ออก มันเป็นเทคนิค
โอ้ ช่างได้ฟิลแล้ว
มันเป็นเทคนิคนะครับ ในการทำงานนะครับ เราจะได้รู้ว่าช่างไหนทำนะครับ
อ๋อ ช่าง
มันของแท้ครับ แว่นตาไม่ต้องครับ <coughs> ผมมืออาชีพอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่แว่นตา
มืออาชีพพี่น้อง มืออาชีพเลย ของแท้ แว่นก็บ่ใส่ครับ มื่นลืมตาใส่แสงอย่างเดียวเลย อันนี้ก็ได้ปรับปรุงร้านใหม่นะครับเนาะ ร้านนี้ก็เป็นร้านส้มตำ ขายตอนเช้า ได้ทำการปรับปรุงใหม่ ขยายร้านสาขาดี แต่ว่าช่างนี่เมาแล้วครับ ช่างเมาได้ที่ เริ่มได้ที่แล้ว ช่างขาเป๋แล้ว เฮ็ดขาเอียงให้กับคนเมา ก็สิมีรถแล่นสวนไปสวนมาเนี่ยนะครับ อ้าว ลาพี่น้อง FC ส่ำนี้ละ มื้อหน้าสิมาใหม่ครับ